สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Julie Crochet นะคะ วันนี้เราจะพามาถักดอกไม้กันนะคะ Big Flower นะคะ อันดับแรกนะคะ เราใช้เป็นเข็ม หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะคะ
ไหมเบบี้ยี่สิบค่ะ เข็มร้อยนะคะ นำเส้นไหม
มาทาบกับนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ สอดเข็มถักเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะ
จับฐานตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปสามตัวนะคะ
เราก็ดึงตัวนี้นิดนึง เพื่อไม่ให้มันลุ่ยนะคะ
พันหัวเข็มสอดไหมเข้าไปตรงกลาง ดึงไหมขึ้นมา ม้วนไหมลอดผ่านครั้งละสองเส้นสองครั้งแบบนี้นะคะ เราจะถักไปทั้งหมดประมาณสิบสองเส้นด้วยกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะปิดแถวนะคะ นับจากตัวล่างมาตัวบนนะคะ สอดเข็มเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา ก็ปิดแถวเรียบร้อยนะคะ
ขั้นแรกก็เสร็จไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ถักโซ่สามโซ่นะคะ
พันไหมหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดเข็มเข้าไปนะคะ ในตัวเดิม ดึงไหมขึ้นมา พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลอดผ่านทีละสองเส้นสองครั้งนะคะ หนึ่งช่องจะมีสองเส้นในช่องเดียวกันนะคะ ทำแบบนี้ในทุกๆห่วงโซ่ถัดไปเลยนะคะ เมื่อแถวที่สองเสร็จเราก็จะปิดแถวนะคะ นับมาสามตัวที่สามนะคะ นับจากด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านหนึ่งครั้งนะคะ ถัดไปนะคะ แถวที่สามค่ะ ถักสามโซ่เหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สอดเข้าไปตัวเดิมนะคะ อีกหนึ่งเส้น ช่องนี้ก็จะมีสองเส้นด้วยกันนะคะ ช่องถัดมาจะจะถักเส้นเดียวนะคะ แล้วช่องถัดมาอีกก็จะเป็นกลับมาเป็นเส้นคู่นะคะ ทำสลับกันไปเรื่อยจนครบแถวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะปิดแถวที่สามนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สี่นะคะ แถวนี้นะคะเราจะถักโซ่สามนะคะ แล้วก็ถักโซ่เดิมนะคะ อันนี้ก็จะสลับกับเดี่ยวนะคะ อันนี้คู่เส้นนี้คือช่องเดียวกัน ถัดมาก็จะเป็น ถักเส้นเดี่ยวแบบนี้นะคะ แล้ว แล้วถัดมาอีกก็จะเป็นเส้นเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะกลับมาเป็นเส้นคู่อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะเรียงตามลำดับนะคะ คู่เดี่ยว เดี่ยว แล้วก็กลับมาเป็นเส้นคู่ สลับกันไปเรื่อยๆจนครบแถวนะคะ
ถัดมาเราจะขึ้นแถวที่ห้านะคะ เราก็จะเพิ่มเป็น เส้นเดี่ยวก็จะเป็นสามช่องนะคะ ช่องละหนึ่งเส้นมีสามช่อง แล้วก็สลับกับเส้นคู่นะคะ แบบนี้นะคะ ปิดแถว ก็จะสลับกันทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ คู่แล้วก็เส้นสามเส้น แล้วก็คู่ เส้นคู่แล้วก็สามเส้นไปเรื่อยๆจนครบแถวนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะถักปิดขอบนะคะ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ลำดับต่อไปสอดหัวเข็มเข้าไปเส้นไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์วงกลมที่เป็นรอบๆนะคะ แล้วก็ดึงไหมลอดผ่านนะคะ เริ่มถักโซ่สาม ช่องนี้เราจะถักด้วยกันทั้งหมดสามเส้นนะคะ ในช่องเดียวกันนะคะ เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม แล้วก็ต่อไปช่องถัดไปนะคะ อีกช่องหนึ่ง เราจะทำทั้งหมดสองช่องนะคะ แต่ละช่องประกอบไปด้วยสามเส้นนะคะ ช่องนี้ก็จะถักสามเส้นด้วยกันค่ะ
ก็จะได้ช่องละสามเส้นนะคะ ถัดมานะคะ เราก็ทำโซ่สามขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนกลับด้านนะคะ แล้วก็แทงหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ช่องกับเส้นเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็พันไหมลอดผ่านทีละสองเส้น แล้วพันหัวเข็มใหม่ เริ่มช่องใหม่นะคะ ช่องถัดมาค่ะ ก็ทำช่องละสองเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็แทงลงช่องเดิมนะคะ แต่ละช่องก็จะประกอบไปด้วย สองเส้นนะคะ ช่องละสองเส้น ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ
นับถัดมาประมาณห้าตัวนะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไปนะคะ จากด้านนอกนะคะ
ดึงเส้นตัวนี้ให้ยึดกับฐานนะคะ แล้วก็พัน ไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลอดผ่านอีกทีนึง ครั้งที่สอง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ทำโซ่หนึ่งนะคะ ดึงขึ้นแบบนี้ แล้วก็ ใช้หัวเข็มนะคะ ตวัดกลับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็แทงลง ตรงขอบขอบตรงขอบโซ่แบบนี้นะคะ มันจะ ยากๆนิดนึงนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตวัดไหมลอดผ่านนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แถวต่อมา ตวัดขึ้นแบบนี้นะคะแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะยึดกับฐานนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหน้า
นับมาประมาณห้าตัวนะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไปนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณสองช่องนะคะ เพราะว่าเราจะถักอีกด้านหนึ่งนะคะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะทำอีก อีกกีบหนึ่งนะคะ แล้วก็ แทงลงตัวล่างนะคะ ช่องเดียวกัน สามตัวนะคะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งเราก็ถัดถักมาอีกนะคะ แทงลอดผ่านฐานนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นสองชุดนะคะ ชุดละสามเส้น แทงลงช่องเดียวกันนะคะ ให้ได้สามเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักขึ้นไปอีกนะคะ ทำโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หมุนกลับด้าน ทำเหมือนกันกับตัวแรกเลยนะคะ
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ
ใช้หัวเข็มลอดผ่าน อสอดเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็แทงหัวเข็มออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ ตรงฐาน ให้มันยึดนะคะ แล้วก็พันไหม ดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ ลอดผ่านผ่านมาแล้ว แล้วก็ลอดผ่านอีกทีหนึ่งนะคะ ลอดผ่านโซ่นะคะ หลังจากนั้นก็จะถักโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อปิด แบบนี้นะคะ
ตวัดเข็มมาด้านหลังและสอดเข้า โซ่ตัวแรกนะคะ
ดึงเข้ามาลอดผ่านขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มลอดผ่านแบบนี้นะคะ ทีละเส้นนะคะ ตรงขอบ ตรงขอบโซ่ด้านนอกนะคะ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิด กลีบดอกตัวที่สองนะคะ ให้หมุนอ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวฐานตัวแรกอยู่ กลีบดอกตัวแรกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใช้หัวเข็มนะคะ
สอดเข็มถักเข้าไปด้านในนะคะ ให้หัวเข็มถักโผล่มาด้านนอกนะคะ
แล้วก็พันไหมลอดผ่านแบบนี้ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ลอดผ่านอีกทีหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้น กลีบดอกอีก ถัดมานะคะ แถวที่สอง หนึ่ง สอง ถักโซ่สองนะคะ
สอดหัวเข็มเข้าไปนะคะ ในแถวถัดไปนะคะ ตัวไหนก็ได้ค่ะ
แล้วก็ม้วนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ ให้มันยึดติดกันนะคะ เราก็จะเริ่มแถวต่อมาเลยนะคะ ถักโซ่สามค่ะ แล้วก็ถักไปสามตัวแบบนี้นะคะ ช่องแรก แล้วก็ช่องถัดไปก็จะถัก โซ่สามโซ่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันกับแถวแรกนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด มีเก้าเส้นด้วยกันนะคะ แต่ละเส้นนี้ แต่ละช่องนี้ประกอบด้วยสามเส้นนะคะ แล้วก็จะถักโซ่สามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะกลับด้าน ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าแถวที่สองนี้จะมีกลีบดอกเพิ่มมาเป็นสามกลีบนะคะ ข้างในจะเป็นสอง ข้างนอกแถวที่สองถัดมาจะเป็นสาม แถวถัดไปขึ้นไปอีกก็จะเป็นสี่ แล้วก็เป็นห้า เป็นหก ตามลำดับนะคะ ตามฐานที่เราทำนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ แถวที่สองใช่ไหมคะ เราก็จะนับมาค่ะ ตัวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตัวที่ห้าค่ะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไป เพื่อจะยึดให้ฐานมันให้กลีบดอกติดกับฐานนะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านแบบนี้ เหมือนเดิมนะ
ถักเหมือนกลีบดอกด้านในเลยนะคะ ต่อไป ถักโซ่หนึ่ง ตวัดหัวเข็มกลับมาด้านหลัง สอดเข็มถักเข้าไปตัวแรกนะคะ ม้วนเอาไหมดึงขึ้นมา ให้ได้สองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงไหมลอดผ่าน แล้วก็ทำในห่วงโซ่ถัดไปเรื่อยๆจนครบนะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนครบทั้งสามกลีบนะคะ ของแถวที่สอง
กลีบที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ขึ้นกลีบที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนกันกับ กลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สองนะคะ เราก็จะทำกลีบดอกที่สามเราก็จะปิดแล้วนะคะ เราก็จะยึดเกี่ยวกับฐานกลีบดอกตัวแรกนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปด้านในนะคะ ทำเหมือนกันกับ แถวแรกนะคะ แล้วก็พันไหมดึงลอดผ่าน แล้วก็ ดึงลอดผ่านอีกทีนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแถวที่สองนะคะ แถวที่สองก็ได้สามกลีบนะคะ ข้างในก็เป็นสองกลีบ สามกลีบ แถวถัดมาก็จะเป็นสี่ แถวถัดไปอีกก็เป็นห้านะคะ แถวถัดไปเราก็จะถักเหมือนแถวที่สองนะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ